ความเงากระแทกตาจริงๆ มาแล้วนะคะกับคันตกปลาทะเล ต่อโคนถอดได้ ทวงบัลลังก์ความสวยกันอีกแล้วนะคะ กับคัน PIONEER SAVAGE นะคะ ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ย ปีที่แล้วหนูก็เคยรีวิวนะ แต่เป็นซีรีส์เก่า อันนี้เป็นซีรีส์ใหม่เพิ่งเข้ามานะคะ เขาก็ จริงๆแล้วเนี่ย เป็นตัวหนึ่งที่ท็อปฮิตนะคะสำหรับงานทะเลเหยื่อใหญ่หน่อย เพราะว่าข้อสำคัญคือ มันถอดได้เก็บท้ายรถได้นะคะ แต่จริงๆอ่ะมันเป็นคันตกปลาทะเลใช่ไหมแต่คนจากที่หนูขายไปอ่ะคนเอาไปตกปลาบึกกันเยอะมากเลย เพราะว่า มันพกพาง่ายนะคะ เก็บไว้ท้ายรถได้นะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ดูความเงาของตัวใหม่นะคะ แบงค์จะเป็น X คอจนถึงปลายเลยนะคะ ตัวนี้ก็ความเหนียว เทียบเท่ากับโอคุมาซิมิลันแล้วก็อันดามันนะคะ มันเป็น blank ใกล้ๆกันนะคะ เป็นบริษัทเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าเขาก็ออกมาหลายเวอร์ชั่นเพื่อให้เราเลือกดีไซน์ของความเท่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเท่อีกแบบหนึ่งก็จะดูดำทอง หรูหราหน่อยนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คัน PIONEER SAVAGE ตัวใหม่นะคะ ความยาวเดียวนะคะ 5.8 ฟุตต่อโคน นี่ ข้อสำคัญมันคือตรงนี้ค่ะ มันคือต่อโคนพกง่าย เดินทางสะดวกนะคะ ไว้ท้ายรถได้ มาทั้ง bait แล้วก็ spinning นะคะ ดีไซน์สวยนะคะ ด้ามเป็นพุดเดิ้ลแต่ว่าไม่ได้พุดเดิ้ลจ๋านะคะ ก็จะมีท้ายที่ค่อนข้างจะยาวหน่อย เอาไว้ปักแล้วก็งัดได้นะคะ จริงๆเป็นคัน jigging เขาก็เลยต่อช่วง เนี้ยเอามาให้เรา grip แล้วก็ล็อกจักแร้ได้ค่อนข้างดีนะคะ ตัวนี้ก็ออกแบบมาได้ดีนะ น้ำหนักคันเบากว่าซีรีส์ปีที่แล้วเยอะมากนะคะ แล้วก็เนื้อ blank ค่อนข้างจะดูแน่นหนา อึดอึดถึกถึกนะคะ แต่แปลกไหมว่าน้ำหนักมันเบา บอกเลยนะว่าปีใหม่ๆเนี่ยคันน้ำหนักเบาลงเยอะมากนะคะ ดีไซน์ก็สวยขึ้น แต่ราคาเขาก็ยังคงไว้ในราคาที่ไม่แพงนะคะ ถ้าถามหนูหนูเทียบว่าไม่แพงเลยนะ กับคุณสมบัติที่เราได้นะคะ คัน spinning นะคะ นี่คือคัน spinning นะคะ อย่างที่เห็น ไกด์ก็จะใหญ่นะคะ เป็น guide fix ทรงเค เป็นคันทะเลรองรับสาย PE แล้วก็สาย N นะคะ คันเขาตั้งใจออกแบบมาเป็น เวอร์ชั่นทะเล เพราะฉะนั้นมันทนน้ำเค็มอยู่แล้ว แต่เขาจะไม่ตีฟูจินะคะ เพราะว่าถ้าตีฟูจิราคาก็จะสูงนะ ที่เราเห็นว่านี่เห็นไหม เขาต้องเขียนไว้เลยค่ะ jigging rod นะคะ ที่เราเห็นว่าเป็นเงาเงา X Cross นะคะ นี่คือเนื้อ X Cross ของเขานะคะ นี่ เนี่ย มันจะเป็นลายแบบ ไขว้กันถักกันนะคะ ก็คือพัฒนาจากลายผ้าเนาะแล้วก็อัปเดตให้มันน้ำหนักมันเบาขึ้นมีความ เหนียวแต่ไม่ย้วยเหนียวนะคะแต่ไม่ย้วยนะเดี๋ยวเราจะมางัดอีกคลิปหนึ่งกันนะคะ ความยาว5ฟุต8นะคะ2ท่อนเวทสายคือ50ขีด100ปอนด์นะคะ ก็ถ้าให้เทียบหนูว่ามันประมาณ48นะคะถ้าเป็น PE นะก็คือ4 PE 58นะคะขอโทษที PE 58นะคะเห็นอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้แข็งกระด้างแล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่ ถ้าถามหนูนะหนูว่ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแต่ว่าแต่ละยี่ห้อเขาก็คงมีวิธีการวัดไม่เท่ากันนะคะ น้ำหนักที่ max test นะคะอยู่ที่45กิโลแม่เจ้าเยอะมากนะ เยอะมากนะ45กิโลนี่คือเขายกลูกตุ้มแบบ test เครื่องหักอะค่ะที่ 45.3 กิโลซึ่งถามหนูว่าเยอะมากเมื่อก่อนเนี่ยคันราคาประมาณเนี้ยเขาจะ max test กันอยู่ประมาณ25นะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าเราตกปลาได้แค่25กิโลนะอันนี้เคยบอกไปหลายคลิปแล้วนะคะ max test ก็คือวิธีการ test คันเบ็ดนะคะว่า สุดของเขาคือเท่าไหร่แต่ว่าเวลาเราตกปลาเนี่ย นี่ตรงนี้นะคะดูตรงนี้เวลาเราตกปลาเนี่ยเราไม่ได้ยกเขาขึ้นมาตรงๆนะคะเราดึงเขากลับมาเพราะฉะนั้นน้ำหนักมันคูณ3คูณ4ได้เลยนะคะพูดหลายคลิปเลยแต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าใหม่บางคนอาจจะเพิ่งเริ่มตกปลาแต่ยังไม่เข้าใจนะคะอย่าเพิ่งซีเรียสนะค่อยๆฟังค่อยๆศึกษานะคะน้ำหนักเหยื่อ jig ที่ ควรใช้นะคะเริ่มต้นที่250กรัมถึง400กรัมนะคะนะ ขนาด PE ที่รองรับแล้วเหมาะสมก็คือ PE 5ถึง8นะคะก็อย่างที่หนูบอกคนเอาไปตกปลาบึกกันเยอะมากนะคะเพราะว่าราคามันไม่แรงนะคะดีไซน์ก็สวยไกด์ก็สวยนะคะแล้วได้ไกด์ทน น้ำเค็มนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างจะคุ้มค่าในราคาที่ให้มาไกด์ดีมากคันดีมากแบงค์ดีมากแล้วข้อสำคัญคือด้ามตัวใหม่อ่ะสวยมาก ด้ามตัวใหม่ออกแบบมาเก็บงานมาสวยกว่าปีที่แล้วเยอะมากนะคะเนี่ยเขาจะขีดทองมาตลอด ด้ามช่วงท้ายค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะคะปากกระบอกดีมากแล้วก็มันเป็นกึ่งคันจิกเพราะฉะนั้นอ่ะมันทำให้เราอ่ะงัดง่ายนะคะแต่ไม่ย้วยมาดูที่คัน bait กันบ้างนะคะ bait ก็ลักษณะเดียวกัน แบงค์เบาแบงค์เบาชาเวสนะคะสเปคเดียวกันนะคะ 5.8 2 ท่อนนะคะ weight เอ็นอยู่ที่50ขีด100ปอนด์นะคะน้ำหนักเหยื่อที่เหมาะสมน้ำหนักอัดปลาที่ปกติใช้นะคะพวกปลาบึกไซส์40เนี่ยอย่าง24 22.6เนี่ยก็คือปลาบึกประมาณไซส์40เนี่ยอัดมันนะคะไปจนถึง45ก็คือ80กว่าถึง90กว่าอัดได้นะคะ ตีตามภาษาคนตกปลาก็ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าตีตามศัพท์ช่างก็จะมีเยอะแต่ดูว่าตีตามภาษาคนตกปลาดีกว่าเนาะเข้าใจง่ายกว่า ความเงาที่เราเห็นเนี่ยอยากให้เห็นเหมือนตาหนูเห็นมากนะคะความเงาที่เราเห็นสำหรับ แบงค์เนื้อเนี่ยเขาจะเป็นแบบ X ถักนะคะ เก็บดิ้นเก็บอะไรมาดีมาจนถึงปลายนะคะปลายก็จะเป็นแบบดีนะคะทนทานหนานะคะไม่พาดสายไม่เกี่ยวสายไม่สะดุดสายนะคะตรงนี้โคตรสำคัญเลยสำหรับสายทะเลนะคะ โดนกันมาเยอะไอสายพันปลายไกด์เนี่ยโดนกันมาเยอะถ้าคันรุ่นเก่าๆสาย แบ top เขาจะเป็นเดือยยื่นขึ้นมา เพื่องัดกับตรงนี้ พอไอเดือยที่มันยื่นขึ้นมาเนี่ยเพื่องัดกับตรงนี้นะคะสำหรับรุ่นเก่านะรุ่นของ พวกคันเบ็ดตกปลารุ่นปี แรกๆอะค่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะข้อดีก็คือมันแข็งแรงขึ้นก็จริงแต่ข้อเสียก็คือเวลาสาย PE หรือสาย N เรา ปุ๊บขึ้นมาพัน ทบขึ้นมาค่ะพี่แล้วมันชอบมาเกี่ยวพอมันมาสะดุดตรงนี้เกิดปลามัน ซัดตับเข้าไปใช่ไหมคะแล้วเราก็งัดสวนก็ตับเหมือนกันนะก็มีแป๊ก แต่ถ้าคันรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่มีแล้วเนี่ยเก็บมาหมดจะพูดกับทุกคลิปเลยว่าตัวไหนที่แบบตรงนี้เป็นจุดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะที่ คนตกปลาควรให้ความใส่ใจนะคะนะ มันคือจุดหนึ่งที่ทำให้คันเบ็ดเราอะ ไร้ปัญหาแน่พูดกันมาขนาดนี้แล้วอันนี้คือปล่อย teaser ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปงัดจะอีกคลิปหนึ่งแล้วกันให้ดูความสวยก่อนเพราะหนูว่าความสวยระดับเนี้ยกับราคาที่ให้มาคือ เอ้ามาให้ราคาเดียวกับโอคุมาซิมิลันเลยแล้วกันปีใหม่นะคะความสวยก็ใกล้เคียงกันสวยกว่าด้วยแต่ว่าซิมิลันก็จะมีความต่างอีกแบบนึงคือคนชอบซิมิลันเขาก็จะชอบแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะอัดโหดๆอันเนี้ยหนูว่า weight สายเขาโหดนะแต่เดี๋ยวเรามางัดกันดูว่ามันจะโหดพอไหมนะคะตัวเนี้ย เวลาพิมพ์สั่งเข้ามานะคะพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ Pioneer Savage นะคะ Savage นะคะ spin หรือ bait นะคะราคา อ่ะ 1,690 บาทไปเลยแล้วกันนะคะเอาไปง่ายๆนะคะเพราะว่าแอดมินหนูจำราคากันเยอะมากเดี๋ยวจะงงนะคะเอา 1,690 บาทนะคะพร้อม ไม่ใช่EMS 100 บาทนะคะต่อครั้งนะคะ ช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นนะคะไม่ว่าคุณจะสั่งกี่คันรวมๆกันสั่งก็ได้นะคะบางคนมีเพื่อนทั้งกลุ่ม 4-5 คนอยากเปลี่ยนคันอย่างเงี้ยเขาก็สั่งที4คัน5คันนะคะก็เสียค่าส่งแค่100 เดียวโหเหมือนส่งฟรีกันเลยทีเดียวนะคะเพิ่ม เฉลี่ยแล้วตกคนละ25 บาทนะ เรามีกล่องใส่คันเบ็ดผลิตมาเพื่อส่งไปรษณีย์โดยเฉพาะนะคะวันหนึ่งเราส่งกันเป็นร้อยๆคันนะคะไม่ต้องห่วงนะคะต้องถึงขั้นต้องผลิตกล่องเนี่ยเพราะว่าตั้งใจเลยนะ ความสวยอย่างเงี้ยมันจะได้รีบไปหาเรานะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเหนียวประมาณไหนรอดู EP หน้าในเร็วๆนี้นะคะแล้วใครอยากรู้ว่าใส่กับรอก แบบไหนดี ผมอยากได้ทั้งชุดเลยอะพี่เบสด้วย ผมก็อยากได้ทั้งชุด spinning อ้าวเดี๋ยวเรามาจัดกันเดี๋ยวเรามาจัดกันรอดู EP หน้านะคะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง นะคะปักตะไคร้แล้วสับ แล้วกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเวลาเราลงคลิปใหม่ๆเนี่ยมันค่อนข้างจะไวแล้วก็ค่อนข้างจะหมดไวนะ <laughs> เผื่อใครแบบอัปเดตช้านะคะก็อาจจะพลาดของดีๆราคาประหยัดนะคะ หนูบอกเลยนะว่าราคา 1,690 เนี่ย ถ้าเทียบกับคัน ตัวอื่นเนี่ย อาจจะต้องไปซื้อประมาณพวกแบบลิโตนาบุกิที่เคยรีวิว แต่ตัวนั้นมันท่อนเดียวนะคะ อยู่ 2,290อ๋อราคามันก็ห่างกันหลายร้อยอยู่นะ สำหรับลูกค้าที่เน้นพกพาหนูว่าตัวนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือก แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจ เดี๋ยวเรามาดู EP หน้ากันก่อนว่ามันเหนียวสะใจไหมนะคะ โอเคนะคะ ขอลากันไปก่อนนะคะ กับคลิป teaser PIONEER SAVAGE นะคะ ดีไซน์สวย ราคาประหยัด ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ